สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนกลับมาอีกแล้วฉันเคยได้จ้าช่อง Rotjana Saengthong YouTube Channel เมื่อนี้ก็มาติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ละการต่อจิ๊กซอว์เด้อจ้าเมื่อนี้ก็สิเป็นประมาณนี้เมื่อนี้เอ่อเมื่อนี้วันที่หนึ่งพฤษภาเด้อจ้าก็สิเป็นมื้อวันที่สองของการต่อจิ๊กซอว์เด้อจ้า ก็มาตามกันเลยเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเป็นจังใดอืมตามกันมาเลย นี่ละหนูแล้วแล้วเมื่อนั้นขอบแล้วแล้วก็สิประมาณนี้ อันนี้ก็สิคิดว่าจะเอารูปบ้านสก่อนเด้อจ้าพี่น้องรูปบ้านสก่อนบ้าน ก็เลือกสีสีมาสก่อน สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ จ้าพี่น้องเอ้ย นี่ละผลงานของวันที่สองจ้าเมื่อนี้กับวันที่หนึ่งพฤษภาก็เป็นวันที่สองของการต่อจิ๊กซอว์จ้า ก็ได้ซ้ำนี่ละจ้าพี่น้องเอ้ยต่อ challenge ผู้เดียว <laughs> บ้าบ้าบอๆของสาวอุดรเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ก็มาถาเบิ่งเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยเป็นกำลังใจกันทำคลิปต่อไปจ้าก็มาติดตามว่า คลิปต่อไป <laughs> สิใช้เวลา challenge เจ้าของจากมือจานมือนี่กับวันที่สอง ของวันต่อจิ๊กซอว์แต่ว่าเป็นวันที่หนึ่งพฤษภาจ้าอืม คลิปนี้ก็มีซ้ำนี้แล้วจ้าเด้อก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะจ้าก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะไปแล้ว